สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทางหลวงหมายเลขสองร้อยสิบสามนะครับสกลนคร เป็นทางหลวงที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งปิ้งงูนะครับโค้งปิ้งงูสกลนครนะครับ ถ้าถ้าท่านไหนมาจาก กาฬสินธุ์นะครับจะเราจะไปนครพนมต้องขึ้นเขาภูพานมานะครับอย่าลืมมาแวะที่หมวดทางหลวงคำหอมนะครับ ตรงนี้เขาจะจัดเป็นโซนไว้ให้เราได้ เขาเรียกว่าได้เช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ Amazing ปิ้งงูครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะฮะผมอยู่บนถนนสายสองหนึ่งสามสายสองหนึ่งสามคือ เส้นที่มาจากอำเภอสมเด็จขึ้นเขาภูพานแล้วก็จะมุ่งหน้ามาสกลนครข้ามฝั่งมานะฮะ แล้วก็จะมาถึงตรงโค้งปิ้งงูตรงนี้นะครับนี่อยู่ผมอยู่บริเวณถนนนะฮะอยู่ตรงตรงถนน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน อยู่ เนี่ยเขาจัดไว้ดีทีเดียวเลยครับเพื่อนๆที่ หมวดทางหลวงคำหอมครับ นะฮะ เดี๋ยวผมให้เดินดูทัศนียภาพก่อนบริเวณด้านล่างนะครับถ้าขับรถมาเราก็จะมีอย่างนี้นะฮะ คือ คือหลุดหลุดตรงโค้งนั้นเข้ามานะครับเลยโค้งนั้นมานะฮะมาจะมาถึง โค้งปิ้งงูสกลนครก็ ก็จะเจอหมวดทางหลวงคำหอมเนี่ยเห็นต้นดอกสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะครับ เราเลยไปแล้วเนี่ยก็ไปเข้าด้านหน้าตรงน้ำตกคำหอมก็ได้ตรงนั้นมีน้ำตกด้วยครับเป็นน้ำตกคำหอมนี่คือ location นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน เขาแต่งไว้สวยทีเดียวนะไว้ให้เราถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะตอนนี้เดินดูข้างล่างกันก่อนนะครับ มีการจัดสวนมีการประดับประดาด้วยต้นไม้นะฮะ สวยแจ๋วเลยเนี่ยเยี่ยมเลยนะ นะตรงนั้นก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวนะครับ นะนักท่องเที่ยวก็จะไป ถ่ายรูปนะฮะเป็นจุดชมวิวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับปิ้งงูปิ้งรักปิ้งงูนะครับแล้วก็ปิ้งรักนะตรงนี้เรียกว่าโค้งปิ้งงูทำไมถึงเรียกว่าโค้งปิ้งงูถ้าเรามองดูจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าบริเวณถนนตรงนี้เป็นโค้งคดเคี้ยวไปมาเหมือนงูเลื้อยนะฮะหรือเหมือนงู ที่อยู่บนไม้ปิ้งบนเตา นะครับเขาก็เลยเรียกว่าโค้งปิ้งงูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะแต่จริงๆแล้วถนนสายเนี้ยเป็นถนนสายสองหนึ่งสาม นะ มาจาก มาจากกาฬสินธุ์นะครับมาจาก นะครับเนี่ยข้างบนแต่งไว้สวยเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับ ผมอยู่บริเวณหมวดทางหลวงคำหอมสกลนครครับถนนสายสองหนึ่งสาม ถนนสาย สายกาฬสินธุ์สกลนคร หรือถ้ามาจากกาฬสินธุ์ก็ขึ้นทางอำเภอสมเด็จมาข้ามเขาภูพานนะครับเราจะเจอถนนแบบนี้เลย บริเวณทางด้านสกลนครนะฮะ จัดสวนไว้สวยครับมีจุดถ่ายรูปจุดอะไรโอ้เยอะแยะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตอนนี้ชมข้างล่างก่อน มาเรื่อยๆนะครับสังเกตปักหมุดมาที่นี่ก็ได้ครับถ้าจะปักหมุดมาที่น้ำตกคำหอมก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นหมวดทางหลวงคำหอมของกรมทางหลวงนะทำไว้ดีทีเดียวเลยนะต้องต้องชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็ถัดลงไปก็จะตรงโค้งบริเวณโค้งปิ้งงูเนี่ยก็จะมีจุดถ่ายรูปให้เราหลายจุดทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆถัดจากตรงนี้ลงไปก็จะมีอีกจุดหนึ่งเป็นหลักกิโลเมตรหลักกิโลใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรนะฮะก็หลักกิโลใหญ่กว่าปกตินั่นแหละแล้วก็จะมีจุดเช็คอินให้เรานะฮะจุด โค้ง จุด Amazing ปิ้งงู ต้องดูภาพมุมสูงครับก็จะเห็น เห็นไหมครับว่าถนนเนี่ยเมื่อเมื่อเรา ลงมาจากด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมานี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆรถก็จะไปเลี้ยวลงตรงนู้นนะครับแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้อีกที นี่รถก็จะมาโผล่ลงมาก็คือวนจากทางด้านซ้ายนั้นลงมานะฮะแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ ตวัดกลับไปทางขวาก็เหมือนงูเลื้อยนั่นเองนะครับ ก็เหมือนงูเลื้อย แต่ขับรถต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ ถ้าไม่ระมัดระวังก็อันตรายครับ เพราะเป็นโค้งที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถไปมา สวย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  ก็ถ้าได้ผ่านมาก็เชิญฮะมาใช้บริการตรง หมวด ทางหลวงคำหอม เดี๋ยวเราเข้าเดินเข้าไปด้านในฮะก็คือเพื่อนเพื่อนปักหมุดมาปั๊บเนี่ยนะฮะลงโค้งมา ก็เลี้ยวเข้ามาจะไปไปนั่งทานข้าวในน้ำตกคำหอมก็ได้แต่แต่ช่วงนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราไม่เข้าน้ำตกเราก็ขึ้นมาที่ อ่าที่ทางแขวงทางอ่าแขวงทางหลวงสกลนครนะครับ หมวดทางหลวงคำหอม ก็เข้ามานะฮะที่จอดรถสะดวกสบายครับ ตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นหมวดทางหลวงคำหอมเขาจัดไว้เหมือน อ่า <laughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่านะฮะ ยอดจริงๆเลยนะครับโอ้ชื่นใจเลยนะหมวดทางหลวงคำหอมครับ กับถนนสายสองหนึ่งสาม อันนี้เป็นอาคารสำนักงานของ หมวดทางหลวงคำหอมนะเขาแต่งแบบโหชื่นอกชื่นใจเลย แล้วสิ่งที่เราเห็นได้เลยนะครับว่า เวลา ทุกท่านมาตรงนี้แล้วเนี่ยท่านจะต้องจอดรถแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจไม่ใช่มีจุดนี้จุดเดียวนะครับหลังในโค้งปิ้งงูเนี่ยคือจุดแรกนะครับถ้ามาจากกาฬสินธุ์จุดที่สองก็คือเมื่อโค้งปิ้งงูคดเคี้ยวลงไปข้างล่างเรียบร้อยยังมีอีกจุดด้านล่างครับเป็นจุดพักผ่อนแต่ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปอยากให้มาตรงนี้ก่อนครับ เลยฮะมีหมุดเช็คอินมีอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วแบบนี้โอ้โห ถ้าใครมาเนี่ยไม่รอดฮะยังไงก็ต้องเข้ามาถ่ายรูปนะฮะมีต้นเขาเรียกต้นอะไรชมพู พันทิพย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นซากุระ สวยครับ ดูสิฮะ นี่อาคารสำนักงานของ คนทำทางนะฮะคนดูแลทาง ที่สกลนคร หมวดทางหลวงคำหอม ดู สะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวดูแต่ละจุดที่เขาจัดไว้นะฮะ ผมจะไล่เรียงให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราจะเอ๊ะมาแล้วจะถ่ายรูปอะไรตรงไหนดูสินะฮะเอา ข้างบนก็ยังจัดไว้ เนี่ย มีร่มมีร่มอย่างดีอย่างที่เราเห็นขึ้นมาเนี่ยแต่เวลาเราขึ้นมาแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปอย่างดีเลยนะครับ เราเห็นวิวเมืองสกลนครได้ไกลๆเลยนะครับจากจุดจุดนี้นะฮะ เอ่อ นี่ครับช่างตบช่างแต่งช่างประดับประดานะครับแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่งหมวดทางหลวงคำหอมนะฮะ นี่ ตรงนี้ ปิ้งงูปิ้งลักเอ่อมาปิ้งลักกันที่นี่นะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ สวยครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูป ดูการเตรียมความพร้อมของเขานะครับกลัวนักท่องเที่ยวไม่ไม่มีขาตั้งกล้องก็เอาขาตั้งกล้องมาวางไว้ให้นะครับเอาโอเคเลยเยี่ยมเลยนะ จุดนี้ก็มานอนบนเก้าอี้รูปเขาเรียกว่า ครึ่งวงพระจันทร์นะพระจันทร์เสี้ยวเนาะ จุดนี้ก็ต้องถ่ายรูปแล้วนะครับ แหมนะฮะ คือบริเวณด้านหลังตรงนี้ลงไปเนี่ย เราอยู่ในบนเทือกเขาภูพานนะครับ มองเห็นไกลๆมองเห็นนู่นเลยเมืองสกลนครนะถ้ากลางคืนเนี่ยเราจะเห็นไฟเหลืองๆที่เมืองสกลนครเลย นะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็สูงเหมือนกันนะถ้าพูดถึงเนี่ย อ่าตรงนี้ในภาพมุมสูงเนี่ยที่เราเห็นแดงๆเป็นลานเดินเนี่ยนะครับ เป็นเลขเก้านะครับเป็นเลขเก้าเป็นเลขเก้าเลขไทยนะครับเป็นเลขไทย เห็นไหมฮะเราก็ยังมี คนดูแลสวนตลอดเวลาครับดอกไม้จะสดอย่างนี้ตลอด คือมาที่นี่ดอกไม้ไม่มีเหี่ยว อ่ะมีการเติมตลอดเวลา นี่นะครับ เอาละ เอาดูกันต่อฮะ ดูกันต่อ ตรงนี้เหมือนรังทำทำเหมือนเป็นเป็นเป็นรังนกนะเอาว่าเออ เอาไว้ให้ ถ่ายรูปนะได้ถ่ายรูปกันนะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายรูปกัน อันนี้คือความมีน้ำใจนะของคนนี้นี่เขามีจุดบริการประชาชน เชิญแวะดื่มกาแฟร้อนบริการฟรีค่ะเอาฟรีจริงๆนะไม่มีใครมาเก็บตังค์ด้วย โอ้เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มีกาแฟกาแฟมีน้ำลงร้อนไว้ เราก็แบบ กินกันแบบไม่อั้นน่ะไม่อั้นเอากินกันแค่หมดกันแล้วกันเออหมดเติม อ่า แล้วก็ดูกันไปนะครับ เนี่ย มารื่นรมชมชื่นกันอยู่วันนี้ มาถ่ายรูปกันนะฮะจุดถ่ายรูป ทางหลวงสายสองร้อยสิบสามก็ตอนสร้างคอสสกลนครนะครับจุดนี้คือกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกห้าร้อยโค้งปิ้งงูของแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่ง สำนักงานทางหลวงที่สามกรมทางหลวงอืม มีแต่จุดถ่ายรูป นี่ก็จุดถ่ายรูปนะครับ ดูฮะ ปีใหม่ก็มีสวัสดีปีใหม่นะครับ ขึ้นถ่ายรูปได้หมดเลยฮะ อ่า ก็ครบครบจริงๆหมวดทางหลวงคำหอมนะฮะ จริงเราก็กาแฟทางหลวงดื่มฟรีครับ อ๋อครับ หัวหน้า นี่นะครับจุดชมวิวแล้วฮะเพื่อนๆนั่งแบบนี้เนี่ยนั่งชิลเลยเนี่ย ชิลมากๆเลยนะ ลม พัดสบายๆเลยครับ อันนี้ลุงแอดสกลนครทันข่าว
มาท่านผู้ชมมา
มามาครับมา
นั่งกินลมชมวิว ดื่มกาแฟจะร้อนจะเย็นน้ำเย็นมีบริการมีห้องน้ำบริการเพียบ
ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นโต๊ะที่นั่งเนี่ยที่ที่ลุงแอดนั่งนี่อยู่นะครับโต๊ะตัวเนี้ยคือถ้าคุณมานั่งตรงนี้ผมว่าคุณจะลืมอะไรหลายๆอย่าง จะลืมความรู้สึกเมื่อยล้าที่ขับรถมาไกลๆ
ปล่อยอารมณ์ตามธรรมชาติ
ไปถนนธรรมชาติแล้วก็มีกาแฟบริการด้วย
แฟน้ำดื่ม
ห้องน้ำห้องท่ามี ไวไฟ ฟรี อ้าวเจ้าอะไรอีกฮะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นของกำนันเล็กๆนะครับจากคนดูแลทางหมวดทางหลวงคำหอม
แขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่ง
อ่า แขวงทางหลวงสกลนครหนึ่งกับทางหลวงหมายเลขสองร้อยสิบสามตอนนี้เขาเรียกว่าตอนสร้างคอสสกลนครตรงนี้เป็นกมที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกห้าร้อยนะครับโค้งปิ้งงู
ห่างตัวเมืองมาประมาณสิบห้ากิโลเมตร
โดยประมาณสิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณ แนะนำไว้ว่า ห้ามให้อาหารลิง มีลิงเยอะมากเลยข้ามานี่จะเจอลิงนะลิงเป็นฝูงๆเลยแล้วเขาจะมารออาหารทำไมใจร้ายจังเลยไม่ให้อาหารลิงเออหลายๆคนก็ถามแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเมื่อท่านให้อาหารลิงจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องแรกก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะถนนก็จะแคบๆอย่างนี้แหละ นะรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาสะดวกแต่ว่าเมื่อท่านจอดปุ๊บถนนจะแคบทันทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เรื่องที่สองก็คือ ลิงเนี่ย หลายๆครั้งที่ลิงต้องโดนรถชนตาย เพราะว่าออกมารออาหารแล้วก็วิ่งข้ามไปข้ามมาด้วยความไม่เขาเรียกไม่ประสีภาษาของลิงนั่นแหละฮะแล้วรถข้ามรถขับไปขับมาก็ชนนะเห็นกันบ่อยมากฉะนั้นเขาก็เลยมี อบอกว่า อย่าให้อาหารลิงนะครับ อันนี้คือเรื่องความขอร้องนะเขาบอกถ้ารักลิงก็อย่าให้อาหารลิง ในบริเวณเทือกเขาภูพานลิงเยอะครับแล้วก็ยังมีชมครับ โอเคมากๆเลยนะชิลชิลชิล คือถ้าได้ไปจังหวัดนครพนมเส้นนี้นะสองหนึ่งสามเนี่ยมาจาก นู่นเลย กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ก็จะผ่านอำเภอสมเด็จผ่านอำเภอสมเด็จก็จะขึ้นเขาภูพาน นะครับขึ้นเขาภูพานอำเภอแรกของจังหวัดสกลนครในเส้นทางสองหนึ่งสามคืออำเภอภูพาน แล้วต่อมาด้วยอำเภอเมืองครับ ผ่านอุทยานแห่งชาติภูพานผ่านเขื่อนน้ำพุงผ่านพระบาทพระพุทธบาทน้ำทิพย์ ผ่านถ้ำเสรีไทย แล้วก็มาที่ น้ำตกคำหอมตรงนี้นะฮะแต่จะมีน้ำในช่วงฤดูฝน แล้วก็จุดเช็คอินปิ้งงูปิ้งรักตรงนี้ครับ ไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวถ้าท่านเลยนะครับขึ้นไม่ทันลงไปนู่นแล้ว ข้างล่างครับไปจอดรถด้านล่างแล้วเดินย้อนขึ้นมาครับมีทางเดินคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางเดียวกันกับจุดบริการนักท่องเที่ยว ของ หมวดทางหลวงคำหอมแขวงทางหลวงสกลนคร นะฮะแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปกันต่อนะครับ เดี๋ยว